แก้มนักศึกษาปีหนึ่งผู้เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ไม่เชื่อเรื่องผีสางเธอหัวเราะใส่คำเตือนจากเพื่อนๆที่เล่าถึง ผีผ้าอนามัย ที่มักปรากฏในห้องน้ำชั้นสาม จะมีผีผ้าอนามัยไปได้ยังไง มันก็แค่ของใช้ แก้มพูดพลางหัวเราะลั่น คืนนั้นแก้มไปที่ห้องน้ำชั้นสาม เสียงน้ำหยดดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง แก้มเหลียวมองรอบตัวแต่ไม่มีใครอยู่ในนั้น ทันใดนั้นก็มีเสียงกระซิบแผ่วๆ ใส่ฉันสิ แก้มสะดุ้งสุดตัวหันไปมองตามเสียง พบผ้าอนามัยเปื้อนเลือดวางอยู่ตรงอ่างล้างมือ มันดูเก่าและมอมแมมแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ มันค่อยๆขยับเหมือนมีชีวิต แก้มรีบหันหลังจะวิ่งออกไปแต่ประตูห้องน้ำกลับปิดล็อกแน่นเธอพยายามดึงประตูแต่ไม่เป็นผล เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เธอทิ้งฉันไปทำไม เธอใช้ฉันแล้วลืมฉันใช่ไหม